หมูเริ่มแหลกไหม
วันนี้พี่กายเขาจะเซอร์ไพรส์น้องชายเขานะคะ
หมวกใส่หมวกด้วยใส่หมวกนั้นด้วย
ใส่หมวกใส่หมวกกันใส่หมวกกัน มานี่มานี่มานี่
มานี่
มันคันนะพ่อ
มีคันแป๊บเดียว
อุ้ยสวัสดีปีใหม่ หล่อจังเลย อุ้ยหล่อจังเลย
ก็ เอานี่
พี่กายเซอร์ไพรส์ของขวัญน้องก้าว
ของขวัญ
เอ้ยอยากดูอะ
ซื้อให้น้อง อุ้ยอยากดูขอบคุณครับยังอะ
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
อยากตี ถ้าเราก่อน
ดูนี่พี่กายซื้ออะไรให้
แกะอยู่ตรงนี้
คัน
แกะเลยไหม
คันโอ้
แกะเลย
ไปตัดผมสั้นพอดีเลย
เฮ้ยไม่ใช่ของขวัญเสียปวดออกมาเลย
แกะเลยแกะได้เลย แกะได้เลยเดี๋ยวพี่ช่วยแกะ
เมื่อพี่ชายเขาซื้อของขวัญไว้ตั้งนานแล้วเขาจะแอบให้น้องบอกจะให้วันปีใหม่ เดี๋ยววันกินหมูกระทะเขาจะให้ของขวัญน้องอย่างเงี้ย
มีคนรู้แค่สองคน
เซอร์ไพรส์แอบซื้อของมาให้น้องนะคะ
ก็คือพ่อแม่
ดูที่มีอะไรดูที่มีอะไร มีอะไรเนาะอยู่ในกล่องของขวัญ
เปิด
มีอะไรเนาะ
เย้ เย้
เอ้ยเอ้ยดีใจใหญ่
ไปเลยเย้
คืออะไรอะ
พี่ตักแม่เกอ
แมคโครชอบเปล่า
เจ๊แกะคนหน่อยเขาอยากลองขับ
โอ้
ได้
แมคโครอันเล็ก ขอบคุณค่ะพี่กายยังหอมยังอะ
คุณกับพี่แก
หอมพี่กายด้วย
ตื้อ
เขา รู้ไหม รถตักแมคโครคันนี้เขาลงทุนมากเลยนะพี่ชายเขาอะเขาไม่ได้ไปเดินตลาดนัดนะคะแต่ว่าสั่งทางอะไรนะ Shopee
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะลูก
25 บาท
25 บาทบวกค่าส่ง
ถึงจะถูกมากแต่ก็ไม่เป็นอะไร
<laughs> ค่าส่งกับราคารถพอๆกันเลยค่าส่งของแต่เขาบอกว่าเขาอยากสั่งให้น้องเอง ก็ตามใจ อยากจะสั่งก็สั่ง
อย่าขับมานานมาโค
ชอบไหมลูกชอบป่ะ
ชอบไหม
ทราบ
แล้วค่อยเอาคันใหญ่
ได้แล้ว
คันเล็กไปก่อน คันใหญ่เราก็มีแล้วอ่ะอันนี้คันเล็กๆเล่นไปก่อน
ไม่เห็นมีเลยคันใหญ่
เอามันไปไหนล่ะ
คันใหญ่ของคันนั้นนี่ จะให้ดู
คันใหญ่พังไปแล้วมั้ง
คันใหญ่
แม่คันนี้มันของจริงมาเวลจอดอ่ะ
นี่คันใหญ่พังมาแล้ว
คันใหญ่พังแค่ตรงนี้
นี่ ไม่เบรกไอ้หลักลายไอ้จี้ตดไอ้จี้ตด
ชอบไหม
แม่ครับ
ครับ
เวลาเราข้างนอกเราต้องออกมาใกล้ๆนี้ก็จอดเลย
ครับ
ชอบไหมเป็นไงชอบไหม
ครับครับ
สั่งให้เลยนะเนี่ย
เอา
แล้วจะเล่นยังไงกันล่ะ
ละ พี่จะต้องใส่รองเท้าด้วยนะพี่กาย
เออนะเดี๋ยวก็รู้
พ่อต้องปิดไฟข้างหน้าไฟไอ้ปิ๊บปิ๊บไม่สวยสว่างเกินน้องกายปิดไฟ
ไปปิดไฟ
ไม่มีพลุแล้วอ่ะปิดเลย ไม่ใช่ปิดสวิตช์ไฟลูก เออ นี่ไฟสวัสดีปีใหม่เราจะได้สวยๆเนี่ยเห็นไหม
แม่ขอบ๊ายบายแม่ขอกลับบ้านก่อนนะเอ้ยไหนแม่ต้องตักแสงนี้ก่อนสิเอากองก่อน
ให้มันมืดๆมันสว่างเกินมันก็ไม่สวยเลยไฟ
มาตักได้ ตักได้จริงอ่ะ
นี่ลงทุนจัดมากเลยครับปีนี้เพื่อเด็กโดยตรงเลย
ไปลองนี้ดิ
เฮ้ย
เรียกร้องกัน
เราต้องหยิบ
เอาไปเล่นกับเพื่อน
จัด
ก่อน
ก็ได้นะแต่ห้ามปานะเดี๋ยวมันพังนะ
ตั้งแต่ 9โมงเช้ากว่าจะเสร็จ
บอกเพื่อนด้วยนะว่าห้ามปานะ
บ่าย 2
ได้
ถ้าห้ามปาก็บอกว่าไม่ต้องเล่นไม่ให้
แค่นี้นะคะแค่จัดแค่ติดลูกโป่งกับสายลุงแค่นี้ทำเอง
ไม่ใช่กับไม่ใช่อย่าพูดว่าห้ามกลับมากลับบ้าน
ทำกันเอง ทำไม่ค่อยเป็น
เขาบอกอ้วนบ่อยยังไง เวลาพูดไม่ให้เขาเขาอ้อไม่คุยด้วย